สวัสดีครับผมKruFlukeนะครับ วันนี้จะสอนการตีเต็มวงด้วยเหล็กยาวนะครับ ก็เหมือนเดิมครับ ตีด้วย ตีลมก่อนนะครับ ตีลูกเปล่านะครับ ตีลมก่อนนะครับจะวงสวิงดีๆ จินตนาการว่าลูกกอล์ฟอยู่ตรงนี้นะครับหัวไหล่ชี้ลูกนะครับตีออกไปตีเจ็ดตีไปนะครับ ลองช้าๆก่อนนะครับหัวไหล่ชี้ลูกตีไป มันจะเมื่อยหน่อยนะครับเพราะว่ามันเป็นการตีช้าๆเราเกร็งกล้ามเนื้อค้างไว้นะครับ แล้วก็ค่อยๆตีเร็วขึ้นนะครับครับเร็วขึ้นสังเกตนะครับไม่กระแทกหัวไม้อย่างนี้นะครับ ยกขึ้นมาตี เย่ อ่ะเดี๋ยวเริ่มตีจากลูกจริงนะครับการที่สังเกตไหมครับครูจะเอาลูกใส่บริเวณกระเป๋ากางเกงนะครับเพราะว่าจะไม่เสียเวลาไปก้มนะครับทำให้เกิดการปวดหลังได้นะครับดูลูกก้มๆนะครับอ่าวาง บริเวณนี้ โอเค แยกเท้าซ้ายอ่าลูกกอล์ฟอยู่บริเวณส้นเท้าซ้ายนะครับ อ่าจัดวงสวิงดี ยกขึ้นมาหัวไหล่ชี้ลูกนะครับตีไป อ่าเริ่มจากความเร็ว ไม่เร็วมากนะครับ เริ่มจากช้าๆก่อน อ่าเดี๋ยวเราไปความเร็วปานกลางนะครับ ความเร็วปานกลางยกขึ้นมาหัวไหล่ชี้ลูกตีปึ๊บนะครับ เดี๋ยวต่อไปตีเต็มวง แล้วความเร็วสูงสุดนะครับ ดีนะครับ ครั้งนะครับ ครับก็สำหรับวันนี้นะครับก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการตีเต็มวงด้วย เหล็กยาวนะครับ ก็ขอบคุณครับ